มีคำถามว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่บ้านเราเองต้องขออนุญาตด้วยเหรอ มาฟังกันค่ะ จริง ๆ รูปแบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องขออนุญาตทุกกรณีค่ะ แต่ถ้าติดตั้งเป็นระบบ off grid ที่ใช้แบตเตอรี่กักเก็บไฟฟ้า จะต้องขออนุญาตเฉพาะแค่การดัดแปลงอาคารค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนที่ติดตั้งเป็นระบบ on grid หรือระบบไฮบริดจำเป็นต้องขออนุญาตการไฟฟ้าหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยระบบ on grid ที่เป็นระบบที่มีการเชื่อมต่อขนานไฟจากการไฟฟ้า ซึ่งข้อดีของระบบนี้ก็คือ สามารถต่อไฟร่วมกับระบบไฟจากการไฟฟ้าได้ ไม่ต้องทำระบบสลับไฟก็สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด โดยระบบนี้ไม่ต้องสำรองแบตเตอรี่ค่ะ และระบบไฮบริดคือระบบที่มีการเชื่อมต่อกับไฟฟ้าของการไฟฟ้า และระบบจัดเก็บพลังงานไฟฟ้าอย่างแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ โดยไฟฟ้าที่ได้จากระบบโซล่าร์ในตอนกลางวัน จะถูกจัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่ และเราสามารถนำไฟฟ้าในส่วนนี้ไปใช้ในยามฉุกเฉิน หรือในเวลากลางคืนก็ได้นะคะ ในส่วนของการขออนุญาตทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าติดตั้งโซลาร์เซลล์กับทาง EM เราจะเป็นผู้ดำเนินการขออนุญาตทั้งหมดให้เองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ต้องกังวลใจให้ทาง EM ช่วยดูแลนะคะ